วันนี้ถ้าประชาชนไม่ยอมแล้วก็ให้ความร่วมมือกัน นะครับ เราชนะไปตั้งนานแล้ว แต่นี่ปล่อยเด็กๆลุยอยู่คนหนึ่งก็นั่งเชียร์อย่างเดียวเด็กๆก็สู้ไม่ไหวนี่คดีเต็มตัวหมดแล้ววันนี้เราไม่มีโครงการที่สำเร็จเลยสักโครงการเดียวเห็นไหม ทำเฮียอะไรก็ล้มเหลวไปหมดส่งเสริมอะไรก็เจ๊งหมดผมนึกบอกว่าเนี่ยอย่าว่าเลยผมเป็นนี่ตอนแรกผมไม่เคยคิดหรอกว่าผมจะมีความสามารถมากแต่พอผมมานั่งดูการบริหารงานประเทศทุกวันนี้บอกเฮ้ยเฮียอย่างนี้กูก็เป็นนายกได้แต่ก่อนผมเจียมตัวนะผมกูก็แค่เป็นผู้บริหารบริษัทเล็กๆทำมาหาแดกไปวันๆยิ่งยุคทักษิณนี่ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีความสามารถถึงขนาดเป็นรัฐมนตรีได้นะไม่กล้าคิดนะครับ แต่พอวันนี้นะไอ้เฮียนี่กูอย่าว่าจะเป็นรัฐมนตรีกูเป็นนายกได้เลยเนี่ย ถ้ามึงทำงานกันแบบนี้นะ ใช่ไหม คุณดูคุณฟังผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้มั่วนะเว้ยคุณว่ารัฐมนตรีคนไหนบ้างมีวิสัยทัศน์ เทียบเท่าผมได้อะคุณพูดชื่อมาสักคนดีกว่า วันนี้นะ คุณว่านายกกับผมเนี่ยมาคุยเรื่องธุรกิจเรื่องบริหารคุณนายกก็สู้ผมได้ไหมเนี่ยถึงบอกว่าวันนี้ไอ้ไอ้เชี่ยความสามารถขนาดกูนี่มันเป็นนายกได้เลยนะประเทศนี้ทั้งที่ผมเนี่ยคิดว่าผมก็โคตรกระจอกที่สุดแล้ว แต่พอนั่งนั่งไปดูกูดูไอ้เรื่องนี้ กูยังมองไม่เห็นเลยว่ารัฐมนตรีคนไหนแม่งมีวิสัยทัศน์ผมเผลอผู้จัดการฝ่ายขายผมแม่งเก่งกว่ารัฐมนตรีหลายคนเนี่ย เออบางคนที่เป็นรัฐมนตรีเพราะแม่งพ่อมันสร้างไว้มันไม่ได้สร้างเองนะใช่ไหม บางคนที่เป็นรัฐมนตรีนี่เพราะบารมีพ่อมันนะสร้างไว้ให้ใช่ไหมถ้าลำพังตัวมันเองไม่มีทางได้เป็นรัฐมนตรีทุกวันนี้ หลายคนที่เป็นรัฐมนตรีนี่เพราะรุ่นพ่อสร้างทิ้งไว้เพราะเขาไม่เคยผ่านความยากลำบากแบบผมไงชีวิตผมลำบากมาตั้งแต่เด็กอะพอเนาะ บ่นมาก <laughs> เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ นะครับเดี๋ยว ไอ โอ จะมาลุมกินโต๊ะอีกนะครับวันนี้การทำงานของรัฐบาลกันที่บอกคือวันๆมันคิดยังไงกูจะได้อะไรจากการ ลงทุนตั้งพรรคมา พอกูเข้าร่วมรัฐบาลกูทำไงจะถอนทุนคืนได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ประเทศมันถึงไปไม่ถึงไหนแก้ปัญหาไม่ได้สักเรื่องไง นี่ล่าสุดคณะกรรมการสมานฉันท์ไม่มีหาอะไรเลยวันนี้ ไอ โอ หายไปไหนเฮ้ยไม่ต้องไปเรียกมันเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวแม่งมานะครับวันนี้นะรัฐมนตรีหลายคนนะไม่ได้คนเดียวครับที่เป็นรัฐมนตรีทุกวันนี้ว่าพ่อมันสร้างมาให้คุณจะไปมองแค่จังหวัดเดียวเลยครับแม่งทุกหลายๆกระทรวงนะครับ มันเกิดจากพ่อวางรากฐานไว้ให้นะ ไม่พ่อกับพี่ มันถึงได้เป็นรัฐมนตรีคุณดูรัฐมนตรีหลายคนน่ะเพราะเป็นลูกใครอ่ะ เป็นน้องใครอ่ะ ถ้าเขาไต่เต้าขึ้นมาด้วยตัวเขาเองไม่มีทางมาถึงจุดนี้หรอกไม่มีเงินมันจะได้เปล่าผมนี่แม่งไม่มีใครอุดหนุนเห็นไหม แต่ด้วยมันสมองผมยังทำสสได้ตั้งคนหนึ่งคุณเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใช้เงินเป็นร้อยล้านนะใช้เงินไม่ถึงสิบล้านด้วย สามารถทำพรรคการเมืองขึ้นมาได้หนึ่งพรรคว่ากลืนมันผิดกันไง แต่คนบางคนนะไม่มีเงินมันจะตั้งพรรคได้ไหมล่ะ มันจะเป็นหัวหน้าพรรคได้ไหมทุกวันนี้เออมันจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมล่ะ ถ้าไม่มีบารมีพ่อสร้างที่ไว้ให้อ่ะก็จะไต่เต้ากันมาเป็นสส มันได้ง่ายไหมล่ะถ้าไม่มีพ่อปูพื้นฐานไว้ให้จะเป็นไหมไหมผมรู้ว่าวันนี้ไอ้คิดคิดไปคิดมาเอ้ยพวกนี้ความสามารถกูแม่งเหนือไอ้พวกนี้เยอะนี่หว่าเนี่ยเพราะชีวิตกูไต่เต้าไม่ได้ตัวกูเองนะ แต่พวกนั้นไม่มีคนปูพื้นฐานไว้ให้หมดอ่ะ ผมยังไม่กลัวละมาแลรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้มาเถียงกับผมเนี่ย วันนี้นะตำแหน่งพวกนี้แม่งกลายเป็นสมบัติประจำตระกูล พรรคการเมืองก็เป็นสมบัติประจำตระกูลเออเป็นธุรกิจการเมืองส่วนตัวของครอบครัวนั้นครอบครัวนี้คุณก็ดูดิครับ การเมืองไทยก็วนอยู่แค่นี้แหละครับทำไมยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่พี่ชายที่ทักษิณก็ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมีโอกาสเป็นนายกไหมถ้าคุณยิ่งลักษณ์ตั้งพรรคการเมืองเองไม่มีทักษิณจะมีโอกาสเป็นนายกไหม คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกภายในระยะเวลาแค่สามสิบกว่าวันนะเขาไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการเมืองมาเลยแต่เขาได้เป็นเพราะอะไรล่ะเออเพราะเขาเป็นน้องคุณทักษิณ ถ้าเขาไม่มีพรรคเพื่อไทยหนุนก็จะได้เป็นแม่นายกอ่ะวันนี้คุณดูแล้วมีหลายกระทรวงคนนั้นก็เป็นนู้นตระกูลนั้นตระกูลนี้คุณดูนามตระกูลแต่ละคนมาดิครับ แล้วก็ย้อนนับไปดิว่าพ่อเขาเป็นใคร คุณก็จะรู้แล้วทำไมพวกนี้ถึงมามีอำนาจใหญ่ในประเทศนี้ได้วันนี้สิ่งที่ผมพยายามทำคือพวกเรา ประชาชนต้องเป็นคนกำหนด ทิศทางของประเทศชาติไม่ใช่ว่า หน้าที่ประชาชนคือการลงคะแนนที่เหลือมึงจะทำอะไรก็เรื่องมึงไม่ใช่นะครับ วันนี้ต้องบังคับด้วยมึงหาเสียงว่ายังไง เออไม่ใช่แม่งหาเสียงอย่างหนึ่ง พอเป็นรัฐบาลมีแบบหนึ่งเนี่ยนักการเมืองหลายคนมาจากบ้านใหญ่ใช่ไหม นะไม่ทะเลาะกันเรื่องคนอื่นพอแล้ว ลอยฟ้าเอาแค่รัฐบาลนี้ก่อนจะไปย้อนอดีตไม่มีประโยชน์ คุยเรื่องวันนี้วันพรุ่งนี้ดีกว่า อดีตคุยมีประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะวันนี้สวหลายคนน่ะถ้ามันไม่เรียนทหารจะได้เป็นสวหรือเปล่าล่ะวันนี้หลายคนน่ะมันไม่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมันจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมล่ะ วันนี้นะเรามีราชการนี่แข็งแรง เรามีทหารนี่วางกำลังในการกักกันเอง กันกันเอง แย่งอำนาจกันเอง ทหารไทยไม่ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องชาติเท่าไหร่เราวันนี้มาวุ่นวายกับการเมืองประเทศเราถึงไปไม่ถึงไหนไงอ่ะพอเนาะ คืนนี้ขอทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์